สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่ๆที่กำลังจะเข้ามารับชมช่อง สามสาวดาวซิ่งนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ แมคโครนะคะ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ ที่เมตตาบ้านสามสาวดาวซิ่งนะให้มาดูผลไม้อร่อยๆนะคะ ให้กับเสียเพพี่น้ำค้างนะคะ อ่า แครอทนะคะ โลละ ยี่สิบคะแนน เอายกลังเลยหนึ่งลัง
หนึ่งลังเหรอ
อ่าโอเค
บอกใครค่ะ บอกพนักงาน พอไหมอ่ะหนึ่งลังอ่ะ
หนึ่งลัง
งั้นเอาสองลัง
เอาสองลังค่ะ ก็ มีหลายราคา อ่ะเนี่ยร้อยสิบเก้าบาท โอเคเลือกเลย
โอ้
แมคโครสวัสดีค่ะ
อันนี้องุ่นไร้เม็ดนะแม่แม่สี่
เรียนท่านสมาชิกแมคโครทุกท่านค่ะ
ทั้งหมดนี้คงต้องแบบทั้งหมู่บ้านช้างเลยเนาะ
สำหรับลูกค้าที่ซื้อสินค้าในฝ่ายอาหารสด กรุณาสวมถุงมือหรือใช้อุปกรณ์ในการหยิบจับสินค้าทุกครั้ง
นะโอ้โห เดี๋ยวเราค่อยไปดูที่บ้านกันนะตอนนี้ก็
ทางแมคโครขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้ความร่วมมือค่ะ
พี่พนักงานนะ
แมคโครสวัสดีค่ะ
ก็รอบาร์โค้ดก่อน
เรียนท่านสมาชิกแมคโครทุกท่านค่ะ
เราก็รอบาร์โค้ด
สำหรับลูก
อ่ะผลไม้ก็พร้อมแล้วนะคะ แต่ว่าช้างอ่ะพร้อมหรือยัง ตอนนี้เราก็จะมาทำการ ล้างก่อนแม่แม่ เอฟ ซี ล้างก่อน ล้างแล้วก็ จะทำการเอา เม็ดออก แล้วก็กราบขอบพระคุณคุณแม่สุมาลีนะคะ ที่เมตตาคะแนนเข้ามานะก็ได้จัดซื้อจัดหาแครอทแอปเปิ้ล นะองุ่นองุ่นนะแล้วก็มีกล้วยเสริมกล้วยน้ำว้าเสริมให้น้องๆอีกนะก็กราบขอบพระคุณคุณแม่สุมาลีนะก็ขอให้คุณแม่มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง ร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะคะ คุณแม่นะคะเด็กๆขอบพระคุณคุณแม่หน่อยสวยๆจ้าก่อน เฮ้ย จ้าก่อน
ต้อนรับกลับบ้านนะคะ ลูกสาวนะคะ หลังจากที่ไปประจนภัย
โอ้ องุ่น
หลายคืนนะคะ ก็กลับมาได้ทานของอร่อยแล้วนะ พี่น้ำค้างค่ะ นะคะ
พี่น้ำทิพย์มีความสุขเลย
เออพี่น้ำทิพย์พี่น้ำค้างนะคะ มีความสุขได้ทานของอร่อยฟินๆเนาะนะสุขไหนจะเท่าบ้านเราเนาะน้ำค้างเนาะนะแต่ก็เป็นความหวังของครอบครัวนะลูกนะ
อุ้ยแครอทแครอทแครอท
โป๊ะอะแค่ละมาปะ <laughs> อร่อยไหมน้ำค้างอร่อยไหมดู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 สิดูเด็กดอยกิน
นู่นนู่นนู่น องุ่นเป็นเป็นพวงอ่ะเออ เบาได้เบาอุ้ย อุ้ย
อ่าของคุณแม่รองดาวอยู่นี่นะคะแม่แม่ซีนี่
นี่เดี๋ยว
นะ นี
ก็น่าจะกิน
่ คุณแม่ใจเย็นๆนะให้ลูกๆกินก่อนนะคะอ่าทานพร้อมกันไม่ได้นะบ้านนี้อลเวงวุ่นวายพี่น้ำทิพย์ดูพวงองุ่น ดูของตัวเองไม่กินนะน้ำเพชรนะ
เออนี่น้ำเพชรนี่นี่ น้อยๆนี่
อู้แครอทแครอทได้แล้วแครอท
แครอทแครอทเอาแครอท
โอ้เอาแครอทไปละ
เฮ้ย น้ำทิพย์ โอ้โหองุ่นอ่งุ่น
อาคุณแม่นะคะคุณแม่ท่านก็ซื้อเผื่อยายๆด้วยนะคะสามสามผู้เฒ่านะคะแม่แม่ซีหลังจากที่สี่เชือกนะคะบ้านสามสาวทานเป็นที่เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรา ก็จะไปหาอ่าสามผู้เฒ่านะคะสามผู้เฒ่านี่คือใครนะคะแม่แม่ก็ติดตาม อี พี สองนะคะผลไม้หวานๆจากคุณแม่แดนไกลนะคะคุณแม่สุมารีท่านนะคะเมตตาสามผู้เฒ่านะก็เดี๋ยวเราจะไปเจอเจอกันอีก อี พี สองกับผลไม้อร่อยๆแบบเดียวกันนะคะที่บ้านสามสาวทานนะคะสามผู้เฒ่าจะฟินขนาดไหนเนาะแม่แม่ เอฟ ซี ก็ไปติดตามกันนะคะเดี๋ยวเราจะไปให้คุณแม่รองดาวทานด้วยนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวสามสาวดาวซิ่งนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ